Bạc gạc bạc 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 hello, splash, daughter, happy, mà mana mà nà, mà khăn yam đây, nó mai, yam nó mai Ở đây nhắm đây lạp mũ, không nó là lạp xít Ở là Làm, làm

เอาอขิงครับขิงบอมเอาขิงบอมเอามันมาจะใส่นี่ทายเอาีติดวัดปะล่ะทายแล้วมาข่อยเบอร์ต

ลาาไต่ลาวไต่เนปดเนเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลองอะไรยังไงน่ะส้มเหมอน่ะแหลมแหนมแหลมแหนมแหนมเล่าเกลี่ยเล่าเล่าเลี่ยเกลีธีแบบเล่าเล่าขอบใจองเียขบต้อต

ไปแล้วกัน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  bỏ กัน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  Bọn กัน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  เนมๆนมเนมเน้มแนมแก้เล่าเน้มแก้มเล่าดีเจังนนะอดีเจดีเจยให้บริสทิ์เอาเิลูก้ด่อยก็ได้ได้ได้ตาโอ้ยไันเล่นห้กูนะมีแต่เน้มเซบเนาะกินกินอันหนึ่งกยังอันหนึ่งกินลันึงมีแต่กินมีแต่กินกับเล่นรักรักมีแต่กินกับเล่น เด้อทำงานทำงานหน่อยหนึ Man, ่งสิค <lak ifi> ันตื่เตาวไหมื ok ่นสัวไหม

กังคียันได้พี่เสกีร้องอยา่ที่อ่างหลวงอันดับก่อนบอกกล้ามาจุเลี้ยวแต่เด็กคนนีปโซ่สามดเต็มหมดเลยโซ่ส็มตอยปแลก็แฝดจันเรียนเรียนแฝดจันได้ได้แต่เสียงก้องร้องงี้มันะดเ เขาเล่าคอยเล่าเล่ามุ่จะเปเขาหอมเ็นยอดหลังบ่ะนีอเป็น้อมป่ะหอมน้ำบ่